That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าไทยมาได้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ อยากจะมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ นั่นก็คือ Infinix Note 8i ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอรุ่นนี้อยู่ เพราะว่าสเปค แล้วก็ในเรื่องของตัวราคาเนี่ยให้มาแบบค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Infinix นะครับพอพูดถึงชื่อแบรนด์นี้แล้วหลายๆคนก็คิดถึงเฮ้ยเป็นมือถือที่แบบสเปคแรงๆนะ แต่ว่าราคาเนี่ยสุดคุ้มมากๆเลยเนาะก็ดูได้จากหลายๆรุ่นที่เขาเปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายมานะครับผมก็ในครั้งนี้นะครับ Infinix Note 8i ก็เช่นเดียวกันครับให้มาแบบสเปคค่อนข้างที่จะโหด ส่วนราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสุดคุ้มมากๆเลยนะครับสเปคเด็ดๆของเขานะครับผมจะพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน ก็ได้หน้าจอขนาดใหญ่ครับ 6.78 นิ้ว ก็สามารถรับชมวิดีโอหรือว่าเล่นเกมได้อย่างเต็มที่เต็มอรรถรสแน่นอนครับ CPU ครับผมก็เป็นของ Mediatek Helio G80 Battery 5,200 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเสียงที่เป็น DTS Audio นะครับ ก็ทำให้เสียงที่เราฟังเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวระบบยืนยันตัวตนนะครับ มีปลดล็อกใบหน้า มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่สำคัญเลยตัว ROM ตัวความจำเนี่ยให้มาเยอะถึง 128 จิกเลยนะครับ ใช้งานได้เพียงพอแน่นอนครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแกะกล่องเรามาดูรูปร่างหน้าตากันนะครับ ว่าเฮ้ยเขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ขออนุญาตพาชมตัวกล่องหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวกล่องของเขาเนี่ยก็บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับ Infinix Note แล้วก็มี 8i เป็นจางๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะบอกเป็น CPU เป็น Helio G80 นะครับ ก็จะเป็น CPU ที่เหมาะต่อการเล่นเกมนะครับ ตัว ROM 128 จิกนะครับ ส่วนด้านหลังของเขานะครับ ก็ระบุสเปคไว้อย่างละเอียดเลยนะครับก็โอเค มีประมาณนี้เนาะสำหรับกล่องของเขานะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ก็โอเค ขออนุญาตกรีดน้องเขาแบบเบาๆแล้วกันนะครับผม แชวบเพราะว่าน้องเขายังไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนเลยนะครับ แชวบโอเคครับผมกรีดกล่องเรียบร้อยแล้ว แถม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 ไม่มีเอฟเฟกต์เราใช้เสียงพูดเอานะครับ <laughs> ก็โอเคครับผมแกะกล่องออกมาแล้วครับพระเอกของเราก็นี่เลยครับผมนอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกัน ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตัวสติกเกอร์เนาะแล้วก็มี เข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นเข็มจิ้มถาดใส่ซิม แล้วก็มีเคสครับผมเคสเป็นเคสซิลิโคนนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มือแล้วก็มีตัว อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ หูฟังมีแถมมาให้นะครับ ตัวสายชาร์จเนี่ยก็จะเป็นตัว Micro USB to Type C นะครับผมเป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมราคาไม่แพงนะครับ เป็น Type C แล้วครับผม แล้วก็ตัวหัวชาร์จของเขานะครับ จะจ่ายไฟอยู่ที่เดี๋ยวผมขออนุญาตมองดูก่อนแล้วกัน ก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ 9 โวลต์ 2A ครับผมหรือว่า 12 โวลต์ 1.5A นะครับเป็นชาร์จเร็ว 18 วัตต์นั่นเองครับเฮ้ยไม่ธรรมดาครับราคาไม่เกิน 4,000 บาทได้ชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับแล้วก็ตัวสายชาร์จเนี่ยเป็น USB Type C นะครับผมอุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับมีหัวชาร์จหูฟังสายชาร์จนะครับตัวเครื่องแล้วก็ ตัว คู่มือแล้วก็เคสนะครับผมก็มีมาให้ครบเลยเนาะก็ถ้าซื้อมาแล้วเราไม่อยากเสียตังค์เพิ่มเคสก็มีมาให้ครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับตัวเครื่องของเขาเนี่ยได้ขนาดหน้าจอมาใหญ่มากๆเลยนะครับขนาดหน้าจอได้มาที่ 6.78 นิ้วเลยนะครับแต่ว่า feeling ในการถือในการหยิบจับในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมือและก็กระชับมือดีมากๆเลยนะครับตำแหน่งของตัวปุ่มนะครับทางด้านขวามือก็จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ตัวปุ่ม power นะครับปุ่ม power ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยก็อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายแล้วก็ถนัดมือนะครับตัวเครื่องนะครับมีความบางในระดับหนึ่งเลยถึงแม้ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะได้มาขนาดใหญ่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีมากๆตรงพอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็จะมีตัวลำโพง USB Type C นะครับไมค์สนทนาแล้วก็ตัวแจ็ค 3.5 นะครับผม ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นตำแหน่งของตัวถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบ Triple Slot นะครับใส่ได้เป็นซิม 1 ซิม 2 เพิ่ม Micro SD card ได้นะครับตัวนี้เนี่ยรองรับสูงสุดถึง 512 จิกส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยทำออกมาสวยดูดีมากๆเลยนะครับตัวกล้องหลังเนี่ยได้มา 4 เลนส์นะครับก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 48 ล้านเนาะพอมองมาแล้วเนี่ยก็จะดูโดดเด่นแล้วก็สะดุดตานะครับตัดกับตัวสีของตัวเครื่องเนี่ยเฮ้ยทำให้แบบดูดีในระดับหนึ่งเลยนะครับฝาหลังของเขานะครับมีความโค้งมนนิดนึงนะครับเวลาหยิบเวลาจับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่นมือกระชับมือดีตามที่ผมพูดไปนะครับ ก็โอเคครับตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยแล้วก็โดนใจมากๆครับ สำหรับสเปคของเขานะครับก็ให้มาแบบสุดคุ้มและก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับ Infinix Note 8i มาพร้อมกับชิปประมวลผลที่เป็นของ Mediatek Helio G80 นะครับมาพร้อมกับ Ram 4 ROM 128 เพิ่ม Memory Card ได้สูงสุด 512 GB นะครับถ้าถามถึงการใช้งานทั่วไปมีความลื่นไหลมีความ smooth แน่นอนครับถ้าถามถึงการเล่นเกมเนี่ย Mediatek Helio G80 ก็เป็นตัวแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับทำให้การเล่นเกมเนี่ยทำออกมาได้แบบสบายๆแน่นอนครับแต่ยังไงแล้วผมขออนุญาตเอาไปแบบลองใช้งานแบบเต็มๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงเนาะตัวนี้นะครับตัวหน้าจอของเขาเนี่ยได้ขนาดหน้าจอมาใหญ่มากๆเลยนะครับขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วนะครับเป็นจอ IPS ความละเอียดเป็น HD+ นะครับทำให้การเล่นเกมหรือว่าการเสพคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มอรรถรสแน่นอนครับผมในเรื่องของตัวการแสดงผลนะครับจากที่ผมดูจากตรงนี้แล้วก็ดูเนียนตาดูสบายตาดีนะครับ feeling ในการ touch จากที่ผมได้ลองสัมผัสนะครับตัว UI ของเขาเนี่ยก็มีความลื่นไหลมีความ smooth ดีนะครับผม ก็ยังไงแล้วก็ขออนุญาตติดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในรีวิวเต็มอีกทีหนึ่งเนาะในส่วนของตัวกล้องนะครับก็ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับได้กล้องหน้ามาที่ความละเอียด8ล้านนะครับผมเป็นกล้องเจาะรูอยู่ตรงนี้ส่วนกล้องหลังนะครับได้มา4เลนส์ก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่48ล้านมีเลนส์ macro นะครับเอาไว้ถ่ายระยะใกล้ความละเอียด2ล้านมีเลนส์ depth เอาไว้วัดระยะความละเอียด2ล้านแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเป็น AI เอาไว้ระบุฉากต่างๆนะครับความละเอียด2ล้านนะครับตัวกล้องเนี่ยก็ถือว่าให้มาครบเนาะตัวเลนส์เนี่ยความละเอียดหลักได้มาถึง48ล้านเลยนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้างตัว UI ของเขานะครับก็โอเคครับเหมือน เพื่อนๆนะครับเหมือนตัว Infinix รุ่นก่อนหน้านี้ใช้งานง่ายครับอันนี้เป็นวิดีโอคลิปตัววิดีโอของเขานะครับจะอัดได้สูงสุดอยู่ที่ 2K เนาะ 2K 30 frame rate นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว AI Cam ครับก็ระบุฉากได้อย่างรวดเร็วครับ นี่ครับผมขึ้นทันทีเลยดอกไม้ชัตเตอร์เร็วดีนะครับชื่ออย่างเงี้ยครับผม มีโหมด Beauty นะครับโหมด Beauty ก็มีหน้าชัดหลังเบลอมีนะครับแล้วก็โหมดกลางคืนก็มีนะครับเฮ้ยราคาไม่เกิน 4,000 บาทมีโหมดกลางคืนมาให้ครับไม่ธรรมดาจริงๆในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมารีวิวเต็มให้ชมอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะในเรื่องของตัวกล้องนะครับผมตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ของเขา 5,200 มิลลิแอมป์ครับเป็น USB Type C มาพร้อมกับชาร์จเร็ว 18 วัตต์แน่นอนครับใช้งานได้อย่างยาวนานอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์แบบต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็อันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนเลยนะครับผม ก็โอเคเป็นยังไงบ้างครับกับ Infinix Note 8i ดูจากสเปคดูจากดีไซน์ดูจากอะไรต่างๆประกอบกันแล้วเนี่ยเฮ้ยผมถือว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ให้มาค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยเนาะตัวนี้นะครับราคาที่ผมคิดไว้นะครับคาดว่าจะเปิดตัวมาเนี่ยน่าจะไม่เกิน 4,000 บาทนะครับเพื่อนๆคิดว่าเขาจะเปิดตัวมาในราคาเท่าไหร่บ้างก็ลองคอมเมนต์เดาราคาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
ตัวนี้นะครับมีกำหนดเปิดราคาอย่างเป็นทางการในไทยวันที่ 29 มกราคมนี้ และมีวางจำหน่ายแบบ Exclusive Sale บน Lazada เท่านั้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ใครที่ดูสเปคดูข้อมูลแล้วสนใจก็ไปรอกดสั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ผมมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ฟังประมาณนี้แล้วกันยังไงแล้วฝากติดตามคลิปรีวิวเต็มด้วยนะครับในเร็วๆนี้เดี๋ยวผมขอลองไปใช้งานเต็มๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ